อ่ะปิดท้ายกันด้วยข่าวนี้ละกันค่ะชื่นมื่นกันอีกแล้วนะสำหรับคู่รักสายกินนะคะ อย่างคุณตู่ปิยวดีนะคะ แล้วก็คุณมาวินนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพบรรยากาศของการแต่งงานไปแล้วอบอุ่นมากๆเลยนะคะ
เออ ใช่
แต่ล่าสุดค่ะเพิ่งมีการโพสต์ภาพนะคะ ผ่านทาง ไอ จี ของคุณตู่ปิยวดีนะคะ นั่นก็คือเป็นภาพที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ใส่ชุดสวยๆสีชมพูนะคะ พร้อมกับเดินทางนะคะ
<laughs>
ไปจดทะเบียนสมรสกันที่เขตบางรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแคปชั่นด้วยว่าจับมือไว้แล้วก้าวไปด้วยกันนะคะ ต่อด้วยมีภาพคู่หวานๆพร้อมกับความเสี่ยว คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยมีแคปชั่นเสี่ยวตลอด
จริง
หยอดกันไปเอาหยอดกันมา
เขา
หยอดกันไปก็หยอดกันมา
คุณตู่เขาจะเรียกสามีเขาว่าโอป้าโอป้ากับวดี
โอป้า อ่า นะคะ
วดีว่าโอป้าแล้วก็ชวนกันไปกิน
วัดดีเออ ตลอดเลย
แล้วโอป้าเขาเนี่ยกินเผ็ดมาก
กินเผ็ดยังไง กินเยอะยังไง
กินแบบกิน
ไม่อ้วน
แล้วกินแบบพริกเยอะอ่ะกินแบบรสจัดแล้วเผ็ดเผ็ดแล้วเขาเป็นตนตัวขาวอ่ะแล้วปากจะแดงแดงเบินเบินน่ะแม่ชอบแอบไปดูแล้วกินเก่ง
นะกิน ค่ะ กินเก่งมาก
กินเยอะแบบโอ้โห
เนาะนะคะเนี่ยแหละคุณผู้ชมภาพนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยมีการโพสต์นะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าเสี่ยวเสี่ยวยังไง หัวใจมีสามสถานะ คือของแข็งของเหลวและของเธอ
เออ เออ
อ่านี่นะคะ แล้วก็มี แฮชแท็ก มาวินเวดีนะคะ forever นะคะวันดีนะคะ งานนี้ทำให้คนในวงการบันเทิงก็แหมแคปชั่นเสี่ยวขนาดนี้ ปัวขนาดนี้ คอมเมนต์กันรัวๆเลย บางคนก็บอกว่าอ้ายหวานมากค่ะ
จริงหวาน
นะแล้วบางคนก็บอกว่ายินดีนะคะ อยากมี status อยากมีสถานะแบบนี้บ้างนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆกับคู่นี้เป็นคู่รักที่มาราธอนอีกคู่หนึ่งเท่าที่เราฟังเขาเล่าถึงการเจอกัน การที่จะผ่านด่านผู้ใหญ่
อืม ใช
การที่จะแบบว่าอะไรต่างๆที่ค้านสายตาของคนในสังคมเยอะแยะนะคะ
่ ถูกต้อง
จนวันนี้เนี่ยทางคุณมาวินเองก็พิสูจน์ตัวเองให้ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าสามารถที่จะดูแลคุณตู่ได้เป็นอย่างดี และก็ดีมากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ดีจริงค่ะนะ
อ่าวันนี้ก็สมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการจดทะเบียนสมรสกันแล้วค่ะ
ดีนะแม่ว่านะพอจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วนะอาจจะมีเบบีก็ได้นะใครจะไปรู้
อาจจะ ใช่แม่อ่าจริงๆเพราะต้องบอกว่าด้วยอายุอะไรต่างๆก็สมควรแล้วความพร้อมอะไรโอเคหมดแล้ว
ใช่ไหม อืม สมควรแล้ว ใช่แล้วก็หนึ่งก็แบบคุณตู่ก็เป็นผู้จัดละครเนาะมาวินก็โอ้ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงโอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ สมบูรณ์แบบ
อ่านะคะก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะจากใจเราสองคนน้องต้องโอและก็น้องจุ๊บแจงนะคะ
ค่ะ
อ่า